รบกวนโทรมาก่อนก่อนเข้ามาที่ร้านอ่าเฮ้ย จริงๆคือแบบว่า
เอาแบบพูดตรงๆเลยนะไม่เฟกไม่อะไรนะตอนแรกผมขับ
ใช่
ซี บี อาร์ สามร้อย
อือฮะ
ช่วงนั้นผมก็ทำเว็บทำธุรกิจออนไลน์ในเว็บ ซี บีอาร์
อ่าฮะ
สามร้อย เสร็จปั๊บไปซื้อ แซด เอ็กซ์
อ่าฮะ
ช่วงนั้นพูดตรงๆว่ามีเงิน
ใช่ตอนนั้นคือขับ แซดเอ็กซ์เป็นคันแรกเลยเนาะ
มีเงิน อ่าใช่ครับแซด
ก่อนที่จะมีพัน
เอ็กซ์ สิบปุ๊บแล้วก็ไป เอส พัน ช่วงนั้นมีเงินอยากซื้ออะไรซื้ออยากแต่งอะไรแต่ง
อือฮึ บึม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 อันนี้
มันจะสามารถค่อยๆยืนได้แบบเนี้ย
โอ้ fuck สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Layzaracing ohfuck นะครับผมผมไม่รู้ว่าคำว่า ohfuck นี่จะทำให้ YouTube เล่นงานผมอีกหรือเปล่านะว่าคำหยาบคายมั่งแหละขี่รถเร็วมั่งแหละแผนการขายมั่งแหละ <laughs> คือตอนนี้ช่องเราโดนไปสองครั้งแล้ววันนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับผม Racing นะครับ Racing Car อ่า Racing Sport Car คราวนี้เราอยู่กับ Racing Sport Car ไม่ใช่ Superbike แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็ดกล้องก่อนโอ้ยทำไมกล้องมันลื่นๆแท้วะ โอเคเนาะชัดเนาะ ก็คือวันนี้ก็เป็นวันที่เราไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เนาะเนื่องจากมันมันร้อนมากเลยแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือเราลงเราทำคลิปนั้นใช่ไหมคลิปใส่ท่อ MotoGP ใช่ไหมที่อ่าทรงเดียวกันกับอ่ารอสซี่ใส่ ก็คือจะเป็นท่อแบบแฝดอะเนาะเสร็จแล้วก็คือทรงอ่ะมันผ่านเรียบร้อยแล้วความสวยงามได้โอเคผ่านคลิปตอนนี้คือใส่เข้าไปแล้วช่วงต้นอ่ะรอบต้นหายนะครับผมรอบต้นรอบกลางหายไปหมดเลยคือขับปกติเราใส่ท่อ เอส ซี กันเนาะน้องๆก็น่าจะรู้ว่าผมขับผมชอบใส่ท่อลั่นๆก็ เอส ซี แหละชอบคือแบบใส่มาหลายใบแล้วก็คือชอบ เอส ซี มากเพราะว่ามันเข้ากับเรามันขับได้ง่าย torque มันมาอะไรเงี้ยเออแล้วพอมาใส่ท่อใบนี้ปุ๊บมันก็เลยว่าทำไมไม่แรงเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยส่งให้พี่เขาใส่ไส้ใหม่เพื่อให้มันมีแรงอัดเยอะขึ้นนะ torque ก็จะได้มาไวขึ้น อันนี้ก็เป็นการพัฒนาของผมแล้วก็พี่เก่ง อ่าไดนามิกเนาะก็คือเอาง่ายๆพี่เขาพัฒนาคนเดียวเนี่ยผมมีแค่หน้าที่ใช้อย่างเดียวใส่อย่างเดียวดีไม่ดีบอกแกแกก็พัฒนาให้เรื่อยๆนะครับผมแกก็บอกโอเครุ่นไหนอยากได้ท่ออะไรก็สั่งได้ก็ขอบคุณพี่เก่งมากๆเลยวันนี้นอกเรื่องมาไกลเลยวันนี้เราจะไปหาบุคคลบุคคลหนึ่งซึ่งเมื่อก่อนเขาเคยขับรถกับเราและเขาก็เคยขี่รถหลายรุ่นด้วยกันรุ่นแรกที่รู้จักเขาเลยก็คือ แซด เอ็กซ์ สิบ สีเขียวอ่าคุ้นยัง อ่า ที่สไตล์เขาจะเป็นประมาณว่ายังไงว่ามายากลหน่อยอะไรเงี้ย magic magic อะไรเงี้ยเพชร magic ซูไว้อะไรเงี้ยเออที่แบบสาวเด็กเยอะๆสาวแบบสาวมปลายเยอะๆมต้นเยอะๆเงี้ยเออเขาเป็นคนชอบ ชอบเด็ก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 มต้นมปลาย ผู้เล่นผู้เล่นเดี๋ยวเมียเขา กระทืบอีกแหละก็วันนี้เราแล้วเออแล้วคันที่สอง คันที่สองก็จะเป็น เอส พันเนาะตอนนี้เดี๋ยวไปหาเขาที่บ้านกัน นะผมขอขับรถก่อน โอเคครับวันนี้ก็ถึงร้านเพชรเมจิกซูเปอร์ไบค์แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันโอ้ยกล้องมวยก็ นี่ ใครอยู่ไหมวะนี่เห็นไหม Magic Superbike YouTube รบกวนโทรมาก่อนก่อนเข้ามาที่ร้านอ้าวเฮ้ย เราต้องโทรไหมเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องถือว่ารู้กัน ชวบเฮ้ยเปิดยังไงวะเนี่ย
เอ้าเดี๋ยวเสียงใครเอ้าสวัสดีครับ
เฮ้ย สวัสดีครับผมนี่เราก็อยู่กับเพชรเมจิกซูเปอร์ไบค์แล้วโอ้โห
โอ้โหสวัสดีครับพี่เล สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ต้องปิดประตูไว้เนี่ย
อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ถ้าไม่มาไม่บอกกันเลยว่ามา
บอกมามาก็รู้ดิก็เราเซอร์ไพรส์ไง
เอ้า อะไรมีกล้องมีกล้องมาด้วย
เออ โอ้โห
โอ้โหอย่างรกเลย
นี่นะบรรยากาศ ห้อง ห้องทำงานใช่ไหมนี่เอ้าทำไมมีตุ๊กตาตอนนี้เราเลิกเล่นบิ๊กไบค์ไปเล่นตุ๊กตาแล้วเหรอ
ใช่พี่เล่นตุ๊กตาจะบ้าเหรอครับทำไมนี้ตุ๊กขี้ตุ๊กตา
เฮ้ย อ๋อ
นี่ล่าสุดโดนสั่งปิดอยู่โควิด
โควิดก็สั่งปิดอีก
ใช่ ใช่ครับ
โควิดนี่กระทบไปทุกอย่างเลยเนาะ
ไม่คือเอาจริงๆถึงไม่สั่งปิดมันก็ไม่มีคนมาเดินตลาดอยู่แล้วพี่
ใช่ใช่ใช่เพราะเขาให้ให้เฉพาะคนที่แบบว่าขายของกิน
คนไม่มีเลยคนไม่มี ใช่ครับ
เนาะเดี๋ยวเล่นมายากลโชว์หน่อยมาถึงทั้งทีเนี่ย
ได้พี่ ได้ได้ได้
แฟนแฟนรายการเนี่ยพี่เพชรนี่ใคร
มายากล
กด
คลิปก่อนผมโชว์คนอะไรไปเนาะพี่
กดไลค์ให้พี่เพชรด้วย
ผมโชว์คนอะไรไปนะคลิปก่อน
คลิปก่อนไอโชว์ในหมวกล่าสุดพี่เห็นโชว์หมวกแล้วในหมวกไม่มีอะไรเลยก็มันก็ไม่มีอะไรอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้ดูเดี๋ยวเล่นให้ดู
ใช่ยี่สิบวิพี่แบบเสียทิ้งเลยอ่ะ
โอ้ยชุดนั้นชุดนั้น สุดยอดเลยพี่นี่หมวกอยู่ตรงนู้น
โอ้โหอุปกรณ์การเล่นนะครับก็ต้องบอกว่าก่อนที่เพชรเมจิกจะมาเล่นบิ๊กไบค์นะครับก็เป็น นักมายากลมาก่อน
ใช่ครับใช่
อย่างเหนือ
นี่พี่หมวก
อือฮึ
ดูดีชุดนี้
ไม่เอานะแบบเดิมพี่ไม่เอานะ
ไอ้แบบเดิมเลย <laughs> ในช่องคนยังไม่เห็นดูนะเดี๋ยววันนี้ผมเล่นมายากลให้ดูครับผม
<laughs> เออเอาโอ เค เล่นครั้งแรกเลยเนาะมายากลนี้คือมายากลแรกเลย
ไม่เห็นเพื่อนเขาเล่นกันในเฟซเลยเอามาเล่นตาม
ยังไม่ อ๋ออ่ะมา
<laughs> นี่ครับวันนี้ผมจะมาเล่นมายากลให้ดูครับ
เตรียมฮาเลยครับผมเตรียมอึ้งกันเลยครับผม
ดูดีครับให้ดูดีในหมวกไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ดูดีนะครับ หนึ่ง สองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้นี่คือเอามือนี่เพื่ออะไร
นะเสกกระถางไง
อ๋อ
เอาใหม่ห้าสี่สามดูดีนะครับในหมวกไม่มีอะไร
อ่า ใช่ไม่มีอะไรเลย
ตั้งใจดูนะครับ หนึ่งสองสาม ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับขอบคุณครับ
เนี่ยก็เสียไปยี่สิบกว่าวิเนี่ย ปกติแล้วมันจะมีอะไรไหมในหมวกหรือว่ามัน
เออ มันมันเสกได้พี่หมวกมันเป็นหมวกมายากล
อ่า
พับได้
อ่า
พับได้ปุ๊บกลางปุ๊บเสกชุบออกมาเสกชุบออกมาอ่า
เอาลองดูลองดูเอาจริงๆเลยคราวนี้
ยังยังไม่ได้ซ่อนเนี่ยมันต้องไปเตรียมของก่อนเออ
เอาเนี่ย <laughs> เสียเลย
พี่เคยดูควงจานเปล่า
เพชรนี่ก็คือเพชรยังขายอยู่ใช่ไหมเพชร
ขายอยู่ครับขายอยู่
อ๋อตรงนี้ก็คือในเพจเลย
ใช่ครับ
อุปกรณ์การเล่นก็คือมีรับสอนด้วย
รับสอนด้วยครับพี่
โอ้โห แล้วแบบนี้ลูกชายเพชรยังชอบไหม เขาชอบมายากลแบบพ่อเขาไหม
โอ้ ก็ ก็ชอบเล่นอยู่พี่นี่นี่ควงจานควงจานนี่
อ่าฮะ เออ
เฮ้ย
อันนี้คือแบบจานเฉพาะมายากลเลยจานบ้านเราไม่ได้แตกมุ่น
ก็ จาน จานข้าวหมานี่แหละพี่ <laughs> จานจานนี้จานมายากล
จานทั่วไปได้ไหมจานกระเบื้องเราเนี่ย
จานไม่ได้อันนี้อันนี้จานพิเศษจานที่แบบว่าเขาไปเล่น
อ๋อ
อะไรพวกไหนพี่
อืม
ใช่
ก็เราไม่ได้เจอกันนานเท่าไหร่แล้ววะเพชร
อู้
เราคุยไปถามไปคุยไปเนาะ
หลายปีมากพี่ประมาณ
ใช่ สองปีได้ปะ
ปีสองปีอะ
ประมาณสองปี
ตั้งแต่ผมมี เอส พันไหม
อือฮึ
นี่ เอส พันขายไปแล้ว
แล้วถามก่อนทำไมเพชรถึงเลิกล่ะ
ทำไมถึงขายเอาจริงๆนะพี่เอาแบบพูดตรงๆเลยนะไม่เฟกไม่อะไรนะ
อืมเอาจริงๆคือแบบว่า ใช่
ตอนแรกผมขับ ซี บี อาร์ สามร้อย
อือฮะ
ช่วงนั้นผมก็ทำเว็บทำธุรกิจออนไลน์ในเว็บ ซี บี อาร์
อ่าฮะ
สามร้อย เสร็จปั๊บไปซื้อ แซด เอ็กซ์
อ่าฮะ
ช่วงนั้นพูดตรงๆว่ามีเงิน
ใช่ตอนนั้นคือขับ แซดเอ็กซ์เป็นคันแรกเลยเนาะ
มีเงิน อ่าใช่ครับแซดเอ็กซ์สิบปุ๊บแล้วก็ไป
ก่อนที่จะมีเอสพัน
เอส พัน ช่วงนั้นมีเงินอยากซื้ออะไรซื้ออยากแต่งอะไรแต่ง
อือฮึ อือฮึ
ใช้เงินแบบว่าเอาพูดตรงๆไม่รู้จักเก็บอะ
อ่า
แล้วก็คราวนี้ มีอยู่ช่วงหนึ่ง มีคนแนะนำชวนผมไปทำตู้คีบตุ๊กตา
อ่าฮะ
เราก็เลยไปทำตู้คีบตุ๊กตา
ไม่ไม่ยัง
ฮะ
ต้องซื้อ เอส พันก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่เมื่อกี้พูดแล้วไงซื้อ เอส พัน
ฮะ
เมื่อกี้พูดแล้วซื้อ เอสพัน
อ๋อเหรอโอเคโอเค
พอซื้อ เอส พันปุ๊บมีอยู่ช่วงหนึ่งคนแนะนำไปทำตู้คีบตุ๊กตา
อ่าก็คือเทรนเทรนมาเลยก็คือเป็นกำลัง
YouTube เทรนมาเลย YouTube ถามว่าตอนนั้นรายได้ดีไหมก็ดีอยู่
นิยมเลย ก็ยังคือช่วงนั้นอาจจะมีช่วงคลิปเหลืองมาเลยกดเยอะมาก ถ้าถามเรื่อง YouTube นี่เพชรจะรู้ดีกว่าพี่นะเพราะว่าเพชรมีการประชอบประชุมอะไร
ใช่ครับใช่ใช่ ถ้าถ้าสมัยนั้นแต่ตอนนี้พี่น่าจะรู้มากกว่าผม
เออในใน ไม่ไม่ไม่แตกต่าง <laughs> ไม่งั้นก็ไม่บินขนาดนี้หรอก
แล้วก็คราวนี้พอช่วงเทรนตู้คีบตุ๊กตามาปั๊บมีคนแนะนำเราเราก็ไปทำ
ใช่ อือฮึ
จังหวะที่ไปทำปุ๊บช่วงนั้นรายได้ดีพี่
อ่าฮะใช่
วันหนึ่ง ยังต่ำๆอ่ะห้าพันเจ็ดพันแปดพัน
โอ้โหคลิปตุ๊กตานะ
มากสุดได้หมื่นสี่
โอ้โห
อ่าอันนี้คือคือยังไม่หักกำไรนะพูดตรงๆเลยมากสุดได้วันหมื่นสี่ที่ผมเคยได้
ทำไมคน
หักตุ๊กตาหักอะไรเสร็จแล้วก็เหลือกำไรสองสามพัน
สนุกเลย
ใช่ครับคราวนี้พอกระแสมัน
อือฮึ
drop กระแส drop ปั๊บคนเริ่มเล่นน้อยลงล่าสุดนี่ก่อนโดนสั่งปิดโควิดเนี่ยรายได้ร้านผมเหลือวันละไม่ถึงพัน
อืม ใช่ อ่าฮะ
ค่าที่ค่าอะไรหมดเลยพี่คราวนี้
เออแล้วแล้วเรื่องค่าที่เขาเขาจัดการให้ยังไง
ค่าที่เราก็จ่ายเองพี่
ตลาดเขาแบบงดเก็บเราไหม
อ๋อช่วงนี้ใช่ไหมครับช่วงนี้เขาไม่เก็บครับ
เออ อ๋อเขาก็พักเลยถือว่าเขา
ช่วงนี้ไม่เก็บเพราะมันขายไม่ได้เนาะ
เขารับแทนเราเนาะจะให้เราทำก็มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ
ใช่พี่ แล้วก็คราวนี้ พอช่วงรายได้ drop ปั๊บ
อ่า
YouTube ไม่ได้ทำรายได้จาก YouTube ไม่มีเงินไม่มีทำไงล่ะครับเอาตรงๆขายรถ
อือฮึ ครับ ขายตูด
ขายรถ
อ่า
ขายรถไม่มีตังค์พูดตรงๆไม่มีตังค์ก็ขายรถอ่า
อ่าฮะ ก็คือขายรถไปเลย
ใช่ครับเดี๋ยวจะพยายามเก็บใหม่อาจจะออกรถเล็กๆมาขับสักคันหนึ่งแต่ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้นะพี่มันขับมันสนุก
ใช่ มันสนุกมันเคย
feeling มันได้
แล้วทำไมถึงห่างหายไปจาก
อันตราย
YouTube ล่ะอย่าง YouTube เราก็ทำอะไรได้คอนเทนต์เพชรก็
ก็ เดี๋ยวไปคุยตรงนู้นดีกว่าพี่ตรงนี้ร้อน
ทำเออ ทำอะไรมายากลเยอะแยะมากเลยเดี๋ยวเล่นมายากลให้พี่ดูอีกสักอันก่อนเถอะไป
<laughs> มายากล
เออของเล่นโคตรเยอะ
นี่นี่เอาของให้เนี่ย ไพ่
ไพ่เลยขออึ้งอึ้งเลย
ไพ่นะเดี๋ยวผมเอาไพ่ข้างในเล่นให้ดูครับเอาจริงๆมายากลนี่ก็ไม่ไม่ได้เล่นมา
อืม
นานเหมือนกันนะ
อ่าฮะทำไมล่ะ
ก็ช่วงนี้
คือเราพักไปเลยเหรอ
ใช่ครับก็คือตอนแรกผมทำมายากล
ครับ
พักจากมายากลไปรถจากรถไปตู้คีบนั่นแหละทำ
คือชีชีวิตนี่
ทำไปเรื่อยนี่
ไปเรื่อยเนาะไม่อยู่กับที่
ล่าสุดนี่ขายหน้ากงหน้ากาก
อ่าฮะโอ้นี่แหละคนเราชีวิตมันต้องสู้เนาะ
ใช่ครับใช่นี่ดีกว่าพี่อันนี้
ถูกแล้ว
พลังจิต พี่เชื่อพี่เชื่อเรื่องอะไรนี้ไหมกระแสจิต
เออ อันนี้คืออะไรนะ
อันนี้เป็นตุ๊กตาผีสิง
โอ้โหมีผีสิงด้วย
อ่านี่ทำจากฟางข้าวเลย
อือหือน่ากลัวจัง
ครับผม ไม่มีอะไร
เออ
ดูดิก็ไม่มีอะไร
ใช่
จบครับ
เออ
ล้อเล่นล้อเล่น ดูดิพี่ อันนี้เขาเรียกว่าตุ๊กตาวูดู
เออ วูดูด้วยบรรยากาศต้องไงพี่ต้องใส่ซาวประมาณไหน
แล้วแต่พี่เลย
ซาวแบบน่ากลัวเนาะ
เอาดูดีพี่
ฮึม
ชุดนี้ต้องใช้พลังจิต
บึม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 อันนี้
มันจะสามารถค่อยๆยืนได้แบบนี้
พี่พี่ถ่ายมุมก็อื่นได้ใช่ไหมได้หมดเลยใช่ไหม
ได้ครับได้ได้ได้มุมไหนได้เลย
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
มันจะสามารถยืนได้แบบนี้
เฮ้ย
เราบอกให้ยืนมันจะยืนถ้าเราบอกให้นอนลงนอนลงนอนลงเนี่ย
เออ
มันจะค่อยๆนอนลง
เฮ้ยแล้วให้มันยืนขึ้นดิ
ฮะ
ให้ยืนขึ้น
ให้ยืนขึ้นอีก <laughs> เหงื่อแตกอะ
ให้ยืนขึ้นยืนขึ้น
ยืนขึ้น
เออ
ยืนขึ้น
เฮ้ย
ยืนขึ้น ยืนขึ้น
มีอะไรหรือเปล่าไม่มีนะไม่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 มีลวดนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี นอนลง
เฮ้ย
นอนลงนอนลง
เฮ้ย
นอนลงนอนลงอ่า
เฮ้ย นี่พ่อมดเมจิก
ใช่ครับอันนี้ตุ๊กตาวูดู
ดูพี่เลียทำดูผมทำนะ
เย็นไหม
เฮ้ยมันทำยังไงวะดูดิดูดิ เฮ้ย
ฟองน้ำหัวใจเคยเล่นยังพี่หัวใจ
ยังยัง
นี่ดีกว่า เป็นกลฟองน้ำ ง่ายๆชุดหนึ่ง
เออเป็นฟองน้ำรูปหัวใจไม่มีอะไรนะครับไม่ไม่มีอะไรเลย
ฟองน้ำรูปหัวใจ พี่เลช่วยแบมือหน่อยครับผม
แบมือ
คราวนี้ผมเอาฟองน้ำเนี่ยให้พี่เลกำอย่างเงี้ย
ใช่อ่ะ
กำอ่าดีดนิ้วหนึ่งครั้ง
อืม ใช่
ค่อยๆแบออกมา
ก็อยู่นี่แหละ
อ่าลองเปิดออกมาดูฮะ
เฮ้ย
มันจะกลายเป็นสองลูก
เฮ้ยยังไงวะ
คราวนี้
เมื่อกี้เราก็ทุบนะ
มีสองลูกหนึ่งสอง
เออ
พี่เลชอบก้อนไหนครับ
พี่อยากให้เป็นสี่อันได้ไหม
เดี๋ยวใจเย็น <laughs> ชอบก้อนไหนหนึ่งหรือสอง
ชอบด้วยเหรอก้อนนี้แหละ
อ่าชอบก้อนไหนชอบก้อนนี้อ่าพี่ชอบก้อนนี้นะ
กำไว้
เดี๋ยวใจเย็นวางไว้ก่อนพี่ชอบก้อนนี้
เออ
ผมจะเอาก้อนที่พี่ไม่ชอบใส่ที่มือนะครับก้อนที่ชอบอ่ะแบมือครับแบมือ
เออ
อ่ะกำไว้แน่นๆกำไว้แน่นห้ามแบ
เออ
กำไว้แน่น
เออ
คราวนี้ข้างนี้หนึ่งก้อน
ใช่
ข้างนี้หนึ่งก้อน
ใช่
ดีดนิ้วหนึ่งครั้งมันจะหายไปอยู่โน่น
เฮ้ย เฮ้ย
คราวนี้
ทำได้ไงอ่ะ
มันจะมีฟองน้ำกลมอีกหนึ่งอัน
เออ
เอาหัวใจดวงที่หนึ่ง ดวงที่สองรวมกับก้อนวงกลมอย่างนี้
ใช่
หนึ่งสองสามเป่าหนึ่งครั้ง มันจะกลายเป็นหัวใจดวงใหญ่แบบนี้เลย
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะ
อ่าใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวรู้
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเพชรซุกไว้หรือเปล่าวะ
ชุดนี้
เฮ้ย
ชุดนี้ชุดนี้มีขาย
อันนี้แพงไหมแพงไหม
มีขาย สามร้อยห้าสิบบาทครับชุดนี้
โอ้
อ่ามีขายมีขายทุกอย่างทุกอย่างที่เล่น
สอนด้วยใช่ไหม
สอนด้วยครับงานก็
เมื่อก่อนต้องบอกว่าเพชรเมจิกนี้ไม่ได้เกิดจากบิ๊กไบค์นะครับเป็นเป็นช่องมายากลเลยเพชรนี้คือ
มายากล ทำไมผมร้อนนะพี่ แอร์อยู่ตรงนั้นนะ
ออกไปตะลงตลาดมีเวทงเวทีใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เสกตัดหัวตัดอะไรได้หมดเลย
ก็เนี่ยก็เล่นพวกคนชุดใหญ่ก็มีเนี่ยติดคนหายอะไรพวกเนี่ย
อือฮะ โอ้คนหายด้วย
อ่า ใช่แล้วก็นั่นแหละพี่เมื่อก่อนตอนสมัยที่เราลงคลิปมายากลเยอะ
อือฮึ
เราก็ขายมายากลได้
ใช่
ถ้าเราทำคลิปช่องรถเราก็ขายพวกเสื้อ
ก็คือบอกเลยว่าช่องเพชรเมจิกเนี่ย คือไล่เลี่ยกับ พี่บี้เดอะสกาเลย
เริ่มเริ่มพร้อมกันอย่าอย่าไปใช้คำว่าไล่เลี่ยดิพี่
คือทำมาพร้อมกันเลย เออ
เริ่มพร้อมกัน
ใช่หมายถึงแบบตั้งแต่แรกไงเริ่มพร้อมกันเลยใช่ก็
อ่ะตอนแรกซับมาพร้อมกัน ตอนนี้พี่บี้ช่องบี้เดอะสกาประมาณสิบล้าน
เออ
ช่องผมแสนหนึ่ง
ประมาณนั้นนะครับเพราะว่า อย่างว่าเลยเนาะ
ครับผม
ก็ พี่บี้เขาสุดยอดจริงๆเอา
สุดยอดสุดยอดทีมงานเขาเยอะ
อุปกรณ์นี่มันมันคืออะไรบ้างเนี่ย
อุปกรณ์โอ้มีหลายอย่างเลยพี่
โอ้
มันก็ หลายอย่างอ่ะ
หลายอย่างจริงๆอันนี้คืออะไรเพชรนี่ขนมเหรอ
อันนี้เป็นพวกสตรีมเมอร์ครับ อันนี้ใช้ใช้เล่นบนเวที
อืม
คือเล่นหนึ่งครั้งแล้วมันก็จะเสียเลย
อ๋อ
ก้อนละร้อย
สุดยอดนี่โหวันนี้ก็ไม่รู้กี่พันกี่หมื่นเนี่ยอันนี้เราเล่นกลแก้วน้ำให้พี่ดูหน่อยนี่อะ
แก้วจริงๆตัวเนี่ยมันจะต้องเล่นกับตัวฐานฐานรองตัวเนี้ย
คือเขาจะเล่นแบบไหน
ชุดนี้ เป็นการเสกเหรียญทะลุเข้าอยู่ในแก้ว
อ่าฮะ
เดี๋ยวมันต้องเล่นฝั่งนู้น เดี๋ยวผมหา หาเหรียญพี่พี่เลมีเหรียญไหม
เพชรพี่เคยเห็น พี่เคยเห็นไฟเสกไฟให้มันติดดิทำได้ไหม
ฮะ
อ๋อ
<laughs> พี่นี่ก็พูดไปเรื่อยหยิบไปทั่วเลยเนาะพี่
ก็จริงก็เห็นเขาเล่นกันไฟติด
อันนี้แบบไฟมันพัง
อ๋อ
ไฟมันพังผมวางไว้
โอ้
พี่ก็โอ้หยิบไปเรื่อยไม่รู้เลยผมจะเล่นได้หรือเปล่า
เหรียญไม่มีเลยไม่มีเลยเหรียญไม่มีเลยครับ
มีเหรียญไหมมีแบงค์ไหมแบงค์แบงค์
ไม่มีเลย
แบงค์สักใบ
เฮ้ยจะขโมยเงินพี่ปะวะ
เฮ้ยไม่ขโมยไม่ขโมย
เออเปลี่ยนแบงค์ยี่สิบ
มันเป็นการแสดง
เปลี่ยนแบงค์พันพี่เป็นแบงค์ยี่สิบไม่ได้นะ
โอ้โห เงินเป็นล้านในกระเป๋าเสียเลย
อ้าวนี่แบงค์นี้เลย
คือยับใช่ละพี่ผมจะทำแบงค์ร้อยให้กลายเป็นแบงค์พัน
สีแดง เออดีเลยพี่ชอบเลย
พี่เชื่อไหม
เอาเลยเยอะๆใบพี่จะได้รวย
ตั้งใจดูดีๆตั้งใจดูดีๆพี่หนึ่งสอง
ๆอือฮึ พันละ
จบการแสดงขอบคุณครับ
แทน พันละใช่ไหม
ล้อเล่นล้อเล่น
เออเอา
ดูใหม่ดูใหม่เอาดีๆนี่แล้วกันเอาแบบนี้ใส่ไว้มือนี้นะครับผมดูดีคราวนี้ผมจะเสกชึบ
อ่า เออ ใช่ อืม อ่า
หายเข้าอยู่ในกล่องนี้
ใช่อยู่ในกล่อง
ตอนนี้มันหายเข้าอยู่ในกล่องแล้ว
ไม่รู้อ่ะอยู่ในไหน
เชื่อไหมดูอยู่ในกล่องเดี๋ยวเปิดให้ดู
อือฮะ
อยู่ในกล่องดูดีขยับหน่อยดิพี่จะได้ดูชัดขยับออกไปหน่อย
พี่ว่ามันมีอะไรเด้งออกมาแน่นอนเลย
ไม่มี
นั่นไง
โอ้พี่เล ผมจะเล่นอะไรพี่เลตัดมุกผมหมดเลยอ่ะ
มันรู้ทันไงอันนี้เคยเจอเคยเจอเออมันจะกระเด้งใส่หน้า
โอ้ เคยเจอแล้วเหรอ ตกใจไหม
แล้วแบงค์แบงค์ร้อยพี่ล่ะ
หายไปแล้ว นี่จริงๆเนี่ยเนี่ยพี่เลไม่บอกนี่ทางบ้านนี่กระโดดเลยเนี่ย
ใช่ไหม
ตกใจผ่านออนไลน์เลยเนี่ย
ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้คนดู
กระโดดโยงเลยใช่ไหม
ไม่รู้คนดูจะตกใจหรือเปล่าเพราะพี่เลบอกว่ามันจะเด้ง
อ่ะหมดยัง
โอ้ของโอ้เล่นทั้งวันไม่หมดอะพี่ของของเยอะมาก
เอาอะไรที่แบบว้าวเลยอ่ะ พี่ขอว้าวเลยเพื่อนน้องๆรายการเลซ่าเนี่ยเออก็ว้าวเลยเนี่ยทันทันทัน
ว้าวเลยเหรอ อันนี้ไพ่เก่ามาก
อืม
การแสดงเรามีไพ่อยู่หนึ่งสำรับ
อ่า
ดูดิขนาดขนาด
เล่นป๊อกเด้งกันเหรอ
ขนาดจะกรีดไพ่ยัง
ช่องพี่จะบินไหมนี่ว่าเล่นการพนัน
ไม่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 
จริงๆ YouTube ทุกวันนี้ทำอะไรคอยแต่จะหาเรื่อง
player banker player ไม่ใช่ <laughs> เล่นผมเล่นมุกอะไรเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้พี่เลหยิบไพ่มาใบหนึ่งครับใบหนึ่ง
อ่า ใบนี้
ใช่หยิบมาหนึ่งใบ
ต้องให้คนทางบ้านดูไหม
ให้ดูครับให้ดูผมไม่เห็นนะ
นี่ อ่าฮะ
คราวนี้นะครับผมจะเอาไพ่เนี่ย
อ่าลง
ใบนี้ใส่เข้ามาประมาณช่วงนี้
อ่าฮะ
นะครับดันเข้ามาตัดไพ่
อืม
นะครับ ตัดไพ่แบบนี้
อืม
สับไพ่
สุดยอด
สมมติว่าสับอย่างเงี้ย พี่เลว่าไพ่มันคะกันไหมพี่
มันก็ต้องสับกันไปทั่วเลยเด็
มันจะคะยังพี่ว่า
ใช่พี่ว่าน่าจะคะแล้วแหละ
แต่มันจะมีวิธีให้คะมากกว่านั้นคือเราเอาไพ่เนี่ย ทำแบบเนี้ย
อือฮะ
คว่ำหงาย คว่ำหงาย
เออดีแบบนี้เขาเรียกไพ่ซี่กันเนี่ยแถวบ้านเรียกไพ่ซี่กัน
ผมเคยเล่นให้ดูไหมชุดนี้
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยนะ เนี่ยให้ไพ่ให้ไพ่มันคว่ำหงายอยู่
แบบนี้ อือฮึ
ในสำรับ ไพ่ในสำรับเนี่ยครับมันจะมีใบคว่ำใบหงาย
ใช่
มีคว่ำมีคว่ำ มีคว่ำมีหงายเนี่ยฮะมันมันจะคะกันอยู่แบบเนี้ย
อือฮึ
นะครับ สมมุติว่าผมจะให้ไพ่ทุกใบเนี่ยกลับมาเป็นหน้าเดิมแล้วก็หน้าเดียวกันหมด
อืม
พี่เลคิดว่าต้องใช้เวลาประมาณกี่นาที
ค่าอย่างต่ำก็เกือบนาทีละอะ
สักสักประมาณกี่วิกี่วิดีกว่า
เอาสักห้าสิบวิประมาณนี้
ห้าสิบวิสมมุติว่าห้าสิบวิผ่านไป
เออ
ไพ่ทุกใบจะหงายหน้าหมดเลย
เฮ้ย
อ่านะจะหงายหมดเลย
เฮ้ย
หงายหมดเลย ทุกใบ
นี่ไง
อ่ะใบนี้คว่ำอยู่หนึ่งใบ
อืม
ลองเปิดดูครับลองเปิดดู
ต้องเป็น เฮ้ย เฮ้ย สุดยอดอะ
ใช่ไหมใช่ใบนี้ไหม
เออเอาใหม่ดิ เออ
เป็นไง
เฮ้ยเมื่อกี้เราทำให้มันซี่กันเยอะเลยเนาะ
ใช่ครับ
เฮ้ยสุดยอด
เห็นไหมแค่แค่แป๊บเดียวมันสามารถกลับ
เออ
กลับด้านได้หมดเลย
สุดยอดเลย
นะครับ คราวเนี้ย เมื่อกี้ใบที่เลือกเลขอะไรพี่
สาม
สาม
หัวใจ
หัวใจใบนี้เอาสามหัวใจคว่ำลงอย่างนี้
อืม
ช้าๆ สามหัวใจไว้ตรงนี้พี่เลดันเข้ามาหน่อยครับ
อืม
ดันเข้าไปปั๊บวางไว้เงี้ย
อืม
ดีดนิ้วหนึ่งครั้ง
อยู่ข้างบน
ลองดู ขึ้นไหม
เฮ้ย
เป็นไงพี่ เด้งขึ้นมาได้
สุดยอด
คราวนี้ ช้าๆอย่างนี้เลยเอาสามหัวใจใบนี้
อืมอ่า
ไว้ประมาณช่วงนี้ของกองนะครับผม ไว้ตรงนี้ดันเข้ามา
อืม
พี่เลดันเข้าไป ดันเข้าไป
นี่นี่ วางนี้นะ
อ่าคราวนี้ผมจะดีดนิ้ว
เฮ้ย
เอาขึ้นมาทำไมล่ะต้องดูข้างล่างก่อน
เอาดิ
เอาพี่เลนี่รีบ
เฮ้ยมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
อย่างที่บอกว่าผม ไม่ได้เล่นมายากลนาน
เออ
มันก็จะเวอร์ๆนิดนึงเป็นไงพี่คุยกันเรื่องช่อง
เออคุยกันเรื่อง YouTube แล้ว แต่ก็อย่างอย่างที่บอกเนาะช่องเพชรก็ยังอยู่นี่ก็เข้ามาดูทุกวันอยู่
ดูอยู่พี่ช่องตอนนี้สถานะยังโอเคอยู่
อ่าฮะโอ้ย
เป็นไง
ของพี่สองทับสามสองจากสามหรืออีกครั้งหนึ่งพี่ก็จะบินละ
แต่ผมเห็นพี่เลแชร์มาของพี่อมตกใจมากเลยพี่
อ่าฮะ ก็ธรรมดาแหละทุกคนต้องโดนหรือเปล่า
ไม่ทุกคนเดียว
ทุกคนที่ทำแนวแนวเราไงแนวแบบพี่บ้าๆบอๆแบบไม่สนโลก
เหมือน เหมือน เหมือนเริ่มใหม่เนาะพี่เนาะ
ใช่เหมือนเริ่มใหม่เหมือนเริ่มใหม่ก็
เสียดายไหมครับเป็นพี่เล
เป็นพี่พี่ก็
รายได้เสียดายไหมรายได้ไม่เท่าไหร่แต่แบบบางทีแบบคล้ายๆแบบยังไงอะ
อืม
เป็นไดอารี่เราอะพี่แบบเรา
ใช่ใช่มันเหมือนไดอารี่เราถูกเผาแหละ
วิดีโอแบบ อย่างอย่างผมอะ
ชีวิตประจำวันเราทำมากันแบบเกือบจะวันเว้นวันเนาะเราเราสามารถรู้เลยว่าวันนี้เราอยู่ตรงไหนที่ไหนที่ไหน
ใช่ครับใช่ สมมติเนี่ยอันนี้ช่องผม
อ่
ประมาณนี้คือวิดีโอพี่มันจะมีวิดีโอตั้งแต่ที่แบบว่าเราสมัยเราเริ่มทำช่อง
อือฮึ ใช่ใช่เราจะรู้จากการพัฒนานะ
บางทีพอมันพอมันหายไปหมดอ่ะแบบมันเหมือนแบบ
ของพี่ลบไปประมาณสามร้อยกว่าคลิป
สามร้อยเลยเหรอพี่
ใช่คลิปไหนที่เหลืองคลิปไหนที่แบบสุ่มเสี่ยงที่จะโดนปิดอ่ะ คือแบบทำพลาดไม่ได้อีกแล้วอะไรเงี้ย
นี่คลิปคลิปเหลืองผมก็มี
เออ
แต่ถ้าถ้าสามร้อยคลิปผมว่าน่าจะหมดช่องผมพอดีอะพี่ไม่ต้องไม่ต้องดูอะไรเลย
ใช่เพราะของพี่มีอยู่ประมาณสักเจ็ดร้อยกว่าคลิปได้อะแต่พี่ลบไปประมาณสามร้อยกว่าคลิป
อืมผมช่วงนี้เก็บตัวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเออพี่เลเข้ามาลืมลืมลืมอ่ะแบมือแบมือแบมือ
อ๋อ ลืมอะไร
โอ้ผมคอนเทนต์ผมไม่ได้ผม อีกครั้งเลย
เอาอีกข้างใครจะถือกล้องเหรอก็ล่วงดิเฮ้ย
อีกข้างอีกข้างฆ่าเชื้อก่อน
อ่า
นี่นี่นี่ผมกะกะว่ากะว่าจะไอจีบตอนเข้ามาอุตส่าห์ตั้งไว้หน้าประตูลืม
อืม ลืม
เออลืมลืมจะกลับอยู่แล้วเพิ่งฉีดครับผมอ๋อนั่งคุยกันแบบนี้
ใช่นั่งคุยกัน
มันจะบังไหมอะไรพวกนี้
นี่แหละพอดีเลยกำลังดีเลย
ได้เนาะโอเค
อ่าฮะ
<laughs> ง่ายดีเนาะพี่
ง่ายมาก
ถ้าใครที่ดูในโทรศัพท์ก็เอียงโทรศัพท์นิดนึงมันอาจ
ใช่ นี่แหละมันโอเคเลยง่ายๆสไตล์ช่องเราคือไม่ต้องทำอะไรยากเพราะเราไม่มีทีมงาน
มุมอาจจะไม่ได้ หรือว่า ถ้าใครที่ดูอยู่ในจอคอมก็ยกจอเอียงนิดนึง
เออ แล้วแล้วจะเป็นยังไงแนวโน้มของช่องเพชร
ของช่อง
อืม
ตอนนี้ที่ผมคิดไว้
ครับ
ผมอยากได้ X-Max สักคันหนึ่ง
อ่า X-Max
เดี๋ยวจะเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ซื้อ X-Max คันหนึ่ง
Yamaha X-Max
ไม่ให้ซื้อเก็บตังค์ไปดาวมาพูดตรงๆเก็บตังค์ไปดาวเพราะตังค์ไม่ค่อยมี
อ่าฮะ ดาวอยู่แล้วถึงมีเงินก็อย่าไปซื้อเลยสดอะ
ดาวมาสักคันหนึ่งปั๊บ
เราเก็บเงินไว้ดีกว่าเพราะทุกวันเนี้ยเงินสดอะเรียกว่าพี่
จะดาวมาคันหนึ่งเอาไว้มาทำคลิปรถแบบว่าขับเล่นๆสนุกสนุก
อืม
ใช่ครับ
ดีดีดีไม่จำเป็นต้องเป็นบิ๊กไบค์หรอกทุกวันนี้พี่ก็ไม่ค่อยทำเท่าไหร่บิ๊กไบค์เพราะขับแล้วติดเหลืองทุกวันเนี้ย
บิ๊กไบค์อยากได้ไหมก็อยากได้ แต่ก็อันตรายอยู่
อืมอย่างสไตล์เรามันก็ทำได้อยู่แล้วขับรถ X-Max ก็เร็วพอสมควร
ครับขับสกูปปี้ก็เร็วพี่
เออ โอ้แต่งสวยอีกต่างหาก นั่นแหละหรือหรือไม่เพชรอยากแบบ Enduro ไหมเข้าป่าเข้าอะไรชอบไหม
เดี๋ยวเราเห็นพี่เล
ชอบอเวนเจอร์ไหม
พี่เลโพสต์อยู่ในเฟซเนี่ยว่าเข้าป่าจะเอารถอะไรดี
ใช่พี่ พี่อยากได้รถเข้าป่าแล้วตอนนี้พี่จะหาเข้าป่าแล้วเผื่อได้เห็ดได้อะไรมากินด้วยไงใช่
ทำคลิปเป็นคนป่าไอ้ที่ที่มันขุดดินใช่ไหม
ใช่เข้าไปในป่าขี่รถหมายถึงขี่รถนะไม่ใช่เข้าไปขุดดินในป่า
คนป่าที่มันขุดดินทำบ้านทำอะไรอ่ะ
อืมอืมโอ้โหแบบว่ามือแตกหมดแล้ว
ผมยังคิดว่ามันเอากล้องที่ไหนถ่ายภาพอย่างชัดเลย
อืม
นะคนป่า
ใช่แล้วคนดูเยอะมากเนาะ
กล้องชัด คนดูเยอะกว่าผมอีกเยอะกว่าพี่เลอีก
เออ ทุกคนแหละเยอะกว่าแหละเพราะว่าเขาขุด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 ไม่รู้ว่า
คือ
เขาเมคหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้นะ
ขุดขุดปั๊บ
หลุมโคตรลึกอะเนาะแล้วแข็งด้วยใช่
เอาใบไม้ เอาใบไม้มา
แล้วต่อน้ำมาเออ
ขยี้ขยี้ขยี้ ตอนแรกสีจางตัดภาพนิดนึงปั๊บสีเข้มปิดเลย
เออ เออ
ที่คอนเทนต์เขาได้ พี่พี่บอยใช่คนไทยไหม
ได้ ไม่ใช่อะ
เพราะเพราะช่องเนี่ยพวกเนี่ยเขาเขาจะไม่พูด
ใช่ไม่พูดก็คือมันดูได้ทั่วโลกไง
ใช่
มันเป็นเขาเรียกว่าละครใบ้แหละ
รอรอเสื้อเลซ่าอยู่ไหนพี่
เออไม่ได้เอาเสื้อมาให้เลย
โอ้ตายแล้ว
ลืมเลยว่ะแต่เอาแมสมาให้อยู่
เฮ้ย
แมสแต่เอาแมสมาให้อยู่แต่ลืมเอาเสื้อมาให้ นี่มาดูคอมเพชร
พาไปหยิบเลยได้ไหมอยากอยากดูแมสอ่ะ
สุดยอดโอ้ยโอ้ย เออเดี๋ยวค่อยไปดูก็ได้ นี่ดูดูคอมเพชรเปิดโชว์หน่อยเปิดโชว์หน่อย
เก่าแล้วพี่ เก่าแล้ว
โอ้ตู้แตก เฮ้ยแล้วแล้ว
ปลั๊กไม่รู้ปลั๊กมันอยู่ไหนอะ
แล้วรถธรรมยาอะไรอย่างงี้ล่ะ
ทำไม่ยากก็เลิกเล่นแล้วพี่
เลิกก็เหรอ
ขายหมดแล้ว
โอ้ว่ากำลังอยากจะไปเล่นด้วยซะหน่อยเปิดโชว์หน่อยเนี่ยไฟ
คอมนี่ปลั๊กมันรู้ว่าต่อยากอยู่
อันนี้เขาเรียกน้ำเดินใช่ไหม
อันนี้อันนี้น้ำปิดพี่
น้ำปิด
ตอนแรกเล่นน้ำเปิด
น้ำเปิด
แล้วมันแตกมันน้ำแตก
อ่า
เราก็เลยทำเป็นน้ำปิดเหมือนเดิม
ใช่ใช่ใช่พี่ก็น้ำปิดเหมือนกัน
อุ้ยเครื่องนี้เก่าแล้วพี่สเปค
โอ้นี่นี่โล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 ่เพชรเมจิก
น่าจะสี่ห้าปีแล้วมั้ง
มีความเป็นเพชรเมจิก
อันนั้นโล
สุดยอด
ช่องบิ๊กไบค์ข้างบนช่องมายากลข้างล่าง
อือฮะ เฮ้ยคาร์ดนี่ยังเหลือเหรอ
เฮ้ยอันนี้ของของปลอมพี่
อ๋อเหรอ
ของปลอมของปลอม
ของก๊อปใช่ไหม
สนใจเอาไปใส่ R1M ไหมครับ
เอาใส่ เอ็ม ที หนึ่งห้า ได้ไหม เฮ้ยเพชรมีสองโล่เหรอวะไม่ยังไงวะ
ใช่มีช่องช่องนั้นกับช่องมายากล
อ๋อนี่ นี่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 
มันอยู่ในซอกหลืบ
สุดยอดอ่ะใครอยากได้สติกเกอร์เพชรเมจิกครับผม
แจกเลยเดี๋ย
ยังไม่แจกอีกเอาออกมาแจกเลย
แจกเลยเดี๋ยมา
มาสำหรับใครที่
ไหนล่ะติ๊กเกอร์อยู่ไหนล่ะ
แชร์ใน Facebook นะครับผมแชร์ใน Facebook เท่านั้นไปแชร์ใน Facebook เดี๋ยวมีพี่มีแจกสิบรางวัลเอามาสิบรางวัลเลย
ตรงนั้นตรงนั้นได้มีไหมพี่เออมีไหม สิบใบเก้าสิบครับผม
สุดยอดขอบคุณมากเลยนี่น้องๆสิบคนเท่านั้น
สิบใบ จัดไป
เพชรเมจิกอันนี้ rare item นะเนี่ย
ช่องในตำนาน
ใช่เดี๋ยวเจ้าของช่องก็จะไม่อยู่แล้ว
ยังอยู่ครับยังอยู่
โอเค ยัง
เอาลืมฝากช่องเนาะ
เออ
ฝากช่องด้วยครับนี่ฮะ Magic Superbike
อืม Magic Superbike นะครับนี่
เนี่ย ห้าแสนสามหมื่น sub
ห้าแสนสามหมื่น sub นะ
ลงคลิปไป
อ่า
หกวันคนดู สองพัน ครับฝากเลยครับ
โดนโดนทุกคนแหละโดนทุกคนแหละคลิปตัดผมใช่ไหมเป็นรายการ vlog อะไรของนี้ของเพชร
ก็ถ่ายไปเรื่อยพี่เพราะว่ามัน
แล้วถ้าใครอยากสนใจเรื่องมายากลล่ะ
มายากลก็
อือฮึ
ช่องมายากลก็ไม่ค่อยได้อัพก็คือจริงๆนะถ้าเข้า YouTube พิมพ์ว่าเพชรเมจิกอะภาษาไทย
อ่าฮะ
เพชรเมจิกสระเอพอพานช้างก็เรือใช่ครับเจอเจอเลยสองช่อง
จะไปสองช่องเลยเนาะ อ่าเรื่องเพจเรื่องเฟซเฟซล่ะเฟซล่ะ
เฟซเอาฝากติดตามได้พี่เฟซเอาฝาก
เฟซ
Facebook อย่างเดียวแล้วกันครับราชศักดิ์กลิ่นหอม
เออ นี่นะใครที่สนใจเรื่องอุปกรณ์การเล่น
หรือว่า พิมพ์ว่าเพชรเมจิกก็ได้เจอเหมือนกันฮะ
อ่า เพชรเมจิกนี่
เข้ามาคุยกันที่ Facebook ส่วนตัว
ของอะไรก็สอบถามได้มายากลน้องๆหนูๆที่ชอบมายากลนะ
เนี่ยผม ดูรูปนี้แล้วผมคิดถึงมากเลยนะแบบ
ใช่เนาะเราคิดถึงสมัยก่อน
สมัยก่อนแบบโอ้โหสมัยฟักใหม่ๆอันนี้เมื่อ กี่ปีแล้วพี่รูปนี้ ผมเพิ่งเอามาอัพลง
น่าจะสองปีสามปีได้มั้ง
สมัยนั้นแบบ
เกือบสามได้
ปีหนึ่งแปด มันน่าจะเก่ากว่านี้แหละผมว่าหนึ่งแปดอันนี้ปีอะไรปี
เออ ปีสองศูนย์
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ใต้คลิปด้วยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นี่